สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะครับ ก่อนจะเริ่มรับฟังเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวดีๆ มาฝากทุกคนอีกเรื่อยๆ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ปีชง 2569 คือปีอะไร ปีพุทธศักราช 2569 ตรงกับปี มะเสง หรือปีงูเล็ก ธาตุไฟ มะเสงธาตุไฟ ตามหลักโหราศาสตร์จีน ปีมะเสงถือเป็นปีที่พลังแห่งหยางไฟเด่นชัด เปรียบเหมือนเปลวไฟที่ลุกโชนให้แสงสว่างและพลังชีวิต แต่ในขณะเดียวกันก็อาจเผาผลาญสิ่งรอบข้างได้ หากไม่รู้จักควบคุม ดังนั้น ปีนี้จึงเป็นปีที่พลังชีวิตสูง เหมาะแก่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แต่ต้องระวังความใจร้อน การตัดสินใจเร็ว และปัญหาความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ตามหลักไท้ส่วยเอียะหรือเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาประจำปี คนที่ดวงชะตาไม่สอดคล้องกับปีมะเสงจะเรียกว่า ปีชง ซึ่งหมายถึงปะทะทางพลังดวงดาว อาจส่งผลให้เกิดอุปสรรค ความติดขัด สุขภาพ หรือเคราะห์ร้ายเล็กใหญ่ได้ ปีชง 2569 มีทั้งหมด 4 ปีนักษัตร ในปีมะเสง 2569 นี้ ผู้ที่อยู่ในกลุ่มต่อไปนี้ควรระวังเอ็นพิเศษ ได้แก่ 1. ปีชวด หนู ชงตรง 100% 2. ปีมะเมีย ม้า ชงร่วม 3. ปีเถาะ กระต่าย เหงชง ปะทะเล็ก 4. ปีระกา ไก่ ผัวชง กระทบโดยอ้อม เรามาเจาะลึกทีละนักษัตรกันครับ ปีชวด หนู ชงตรง 100%ผลของการชง ปีชวดเป็นปีที่อยู่ตรงข้ามกับปีมะเสงโดยตรง พลังดวงดาวชนกันเต็มที่ ส่งผลให้ชีวิตมีความผันผวนมาก ทั้งเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ และความสัมพันธ์ บางคนอาจต้องเปลี่ยนงานแบบไม่ทันตั้งตัว หรือถูกโยกย้ายหน้าที่ อีกทั้งยังมีปัญหาความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ หรือหัวหน้า ด้านสุขภาพต้องระวังเรื่องระบบเลือด ความดัน และการพักผ่อนไม่เพียงพอ บางคนมีแนวโน้มเจ็บป่วยง่ายจากความเครียดสะสม หรือมีอุบัติเหตุจากความประมาท ด้านความรัก คนมีคู่ควรลดการใช้อารมณ์ เพราะปีนี้ความใจร้อนของทั้งสองฝ่ายจะปะทุได้ง่าย ส่วนคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจ แต่ต้องระวังความสัมพันธ์ที่มาเร็วไปเร็ว วิธีแก้ชงปีชวด 2569 1. ไหว้เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะ ภายในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ 2569 ที่ศาลเจ้าจีน เช่น ศาลเจ้าพ่อม้า วัดลึงเนยี่ เยาวราช หรือวัดมังกรกมลาวาส 2. ถวายเครื่องแก้ชงได้แก่ ธูป เทียน กระดาษเงินกระดาษทอง และชุดสะเดาะเคราะห์ประจำปี 3. บริจาคโลหิต หรือทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล เพื่อเสริมพลังชีวิตและลดพลังเคราะห์ 4. งดการลงหุ้นหรือเสี่ยงโชคหนักๆ เพราะปีนี้พลังการเงินไม่มั่นคง 5. ปลูกต้นไม้สีเขียวอ่อน หรือใส่เสื้อผ้าสีฟ้าเขียว เพื่อเสริมพลังธาตุน้ำซึ่งถูกกับหนู ปีมะเมีย ม้า ชงร่วม ผลของการชง ปีมะเมียมีพลังธาตุไฟเหมือนกับปีมะเสง แต่เป็นไฟที่แรงเกินพอดีทำให้เกิดภาวะ ไฟชนไฟ ส่งผลให้ปีนี้อาจมีเรื่องราวเหนื่อยแต่ไม่คุ้ม หรือพยายามมากแต่ไม่เห็นผล ด้านการงานอาจเกิดปัญหากับผู้ร่วมงานหรือเจ้านาย บางคนต้องทำงานเกินกำลัง ด้านการเงินมีรายจ่ายมาก โดยเฉพาะเรื่องครอบครัวและสุขภาพ ความรัก คนมีคู่ควรระวังความเข้าใจผิด การพูดจาประชดประชัน ส่วนคนโสดจะเจอความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคง วิธีแก้ชงปีมะเมีย 2569 1. ไหว้ขอพระพร เทพเจ้ากวนอู เพื่อเสริมบารมีและพลังความซื่อสัตย์ 2. ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น บริจาคหลอดไฟ จุดเทียนถวายพระ หรือทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัด 3. สวดมนต์บท โพชฌังปริตและชินบัญชรเป็นประจำ เพื่อคุ้มครองจากอันตราย 4. หลีกเลี่ยงการโต้เถียงกับผู้ใหญ่หรือเจ้านาย 5. ใช้สีมงคลเสริมดวง ได้แก่ สีฟ้า น้ำเงิน และเขียวอ่อน ปีเถาะ กระต่าย เฮงชง กระทบเล็ก ผลของการชง ปีเถาะกับปีมะเสงถือเป็นคู่ที่มีพลังขัดแย้งกันในระดับอ่อน แต่ก็ยังส่งผลต่อจิตใจและการตัดสินใจ ปีนี้ชาวเถาะจะรู้สึกลังเล เหนื่อยง่าย และวิตกกังวลมากกว่าปกติ ด้านการงานจะเจอเรื่องที่ต้องตัดสินใจสำคัญ เช่น การเปลี่ยนงาน การลงทุน หรือการย้ายที่อยู่ ควรใช้สติและไม่เร่งรีบ ด้านการเงินอาจมีการใช้จ่ายเพื่อครอบครัวหรือเดินทาง ความรัก มีเกณฑ์ต้องเลือกหรือตัดสินใจบางอย่าง คนโสดอาจเจอรักซ้อน หรือคนมีเจ้าของแล้ว วิธีแก้ชงปีเถาะ 2569 2569 1. ทำบุญปล่อยสัตว์น้ำ ปล่อยปลาไหล ปล่อยเต่า เพื่อเสริมดวงด้านชีวิตยืนยาวและโชคลาภ 2. สวดมนต์บทเมตตาพรหมวิหาร หรืออภัยปริตเพื่อเสริมเมตตาและลดพลังขัดแย้ง 3. ทำบุญด้วยน้ำหรือเครื่องดื่ม เช่น บริจาคน้ำให้โรงเรียน โรงพยาบาล วัด 4. พกเครื่องรางมงคลรูปงู หรือมังกรทอง ซึ่งเป็นมิตรกับปีมะเสง 5. แต่งกายด้วยสีฟ้า เขียว หรือชมพูอ่อน เสริมพลังใจให้สงบ ปีระกา ไก่ ผัวชง กระทบโดยอ้อม ผลของการชง ปีระกาเป็นปีที่มีพลังโลหะ ซึ่งถูกไฟของปีมะเสงเผาผลาญ จึงอาจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น การเสียของ การสูญเสียทรัพย์สิน หรือความผิดพลาดจากการตัดสินใจเร็ว การงานควรตรวจสอบเอกสารและสัญญาอย่างรอบคอบ ระวังการโดนหลอกหรือเสียผลประโยชน์ ด้านการเงิน ระวังของหาย ถูกโกง หรือใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัว สุขภาพ ระวังโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจและหัวใจ ความรักควรเปิดใจรับฟังกันมากขึ้น เพราะปีนี้อารมณ์ขึ้นลงอย่างง่าย วิธีแก้ชงปีระกา 2569 1. ทำบุญซ่อมแซมสิ่งของชำรุด หรือถวายของใช้โลหะให้วัด 2. สวดมนต์พระคาถาชินบัญชร และพาหุงมหากา เพื่อคุ้มครองดวงชะตา 3. ปล่อยนก ปล่อยปลา เป็นสัญลักษณ์ของการปลดปล่อยเคราะห์ 4. ใส่เสื้อผ้าสีแดง ชมพู หรือม่วงอ่อน เสริมพลังธาตุไฟให้สมดุล 5. หมั่นระวังคำพูด ไม่พูดแรงหรือประชดคนใกล้ตัว แนวทางแก้ชงเสริมดวงโดยทั่วไป ใช้ได้ทุกนักษัตร ไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มชงตรงหรือชงร่วม การเสริมดวงควบคู่กับการทำความดี จะช่วยให้ปีนี้ราบรื่นขึ้นมาก 10 วิธีแก้ชงเสริมมงคล 1. ไหว้เทพเจ้าไท้ส่วยเอียะประจำปีอย่างน้อยหนึ่งครั้งในเดือนมกราคม ถึงกุมภาพันธ์ 2569 2. ไหว้พระเก้าวัดเพื่อเสริมบารมีทั้งชีวิต 3. สวดมนต์ภาวนาเป็นประจำก่อนนอน เช่น บทอิติปิโส หรือบทโพชฌังปริต 4. บริจาคโลหิต หรือบริจาคทานให้ผู้ยากไร้ 5. หลีกเลี่ยงการเข้าร่วมงานศพ หรือสถานที่อัปมงคลในช่วงต้นปี 6. ทำบุญกับเด็กหรือคนชราเพื่อเสริมบุญด้านเมตตา 7. ตั้งจิตให้อ่อนโยน ไม่พูดจารุนแรง เพราะปีชงพลังคำพูดมีผลแรง 8. พกเครื่องรางมงคลเช่น เหรียญไท้ส่วยเอี๊ยะ เหรียญกวนอู หรือจี้มังกรทอง 9. แต่งกายด้วยสีมงคลประจำวันเกิดเสริมพลังธาตุ 10. รักษาศีล มันเจริญสมาธิเพื่อให้จิตใจนิ่งและป้องกันเคราะห์กรรม ความหมายเชิงธรรมะของปีชง ในมุมมองของพระพุทธศาสนา ปีชงไม่ได้หมายถึงโชคร้ายเสมอไป แต่คือโอกาสให้เราได้หยุดทบทวนชีวิต เพราะทุกครั้งที่เคราะห์เข้ามา มักเป็นสัญญาณให้เราได้ชะลอกำหนดจิต และปรับวิถีชีวิตใหม่ การแก้ชงที่แท้จริง คือการเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความเข้าใจ และใช้พลังแห่งศรัทธาทำความดี เพราะเมื่อบุญมากกว่าเคราะห์ พลังแห่งบุญจะกลบพลังชงไปโดยอัตโนมัติ สรุปภาพรวมปีชง 2569 ปีนักษัตร ระดับการชง จุดที่ควรระวัง วิธีเสริมดวง ชวด ชงตรง 100%จุดที่ควรระวัง สุขภาพ อุบัติเหตุ การเงิน วิธีเสริมดวง ไหว้ไท้ส่วยเอี๊ยะ บริจาคโลหิต ปีมะเมีย ชงร่วม จุดที่ควรระวัง ความเหนื่อย การทำงานหนัก วิธีเสริมดวง ไหว้กวนอู ทำบุญค่าน้ำไฟ ปีเถาะ เฮ้งชง ประทะเล็ก จุดที่ควรระวัง ความเครียด การตัดสินใจผิด วิธีเสริมดวง ปล่อยสัตว์ สวดเมตตา ปีระกา ผั่วชง กระทบ